สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ใหม่ Isuzu D-Max X Series เอ ไอ เอส สวัสดีปีใหม่ครับ สองพันสิบห้า มาถึงแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การติดตามการอัปเดต ทุกเทคโนโลยีและนวัตกรรมในโลกดิจิทัลกับรายการ Cyber City ครับสำหรับในปี สองพันสิบห้า นี้นะครับ นอกจากการอัปเดตทุกเทรนด์อย่างที่เราทำมาโดยตลอดนะครับ Digital City แห่งนี้หรือว่า Cyber City นั้นจะขอติดตามอัปเดตไลฟ์สไตล์ของคนสายพันธุ์ดิจิทัล ซึ่งจะประกอบไปด้วย Digital Native Digital Society และ Digital Economy เริ่มต้นเข้าสู่โลกดิจิทัลกันเลยดีกว่าครับ เป็นประจำทุกๆท้ายปีแบบนี้นะครับสำหรับการประกาศ Trends of Technology ในปีถัดไปของ Gartner ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นการรอคอยของบรรดาผู้บริหารและผู้คนในวงการ ไอ ที ทั่วโลก รวมไปถึงการทำนาย Trends เทคโนโลยีของ Gartner นั้นเป็นที่จับตามองของทุกภาคส่วน และยังกลายเป็นธรรมเนียมระดับโลกไปแล้วครับ ซึ่งหลายๆฝ่ายนั้นก็ได้ใช้แนวของการทำนายในทุกท้ายปีแบบนี้ไปปรับใช้ในยุทธศาสตร์ขององค์กรในปีต่อไปอีกด้วย การคาดการณ์ของ Gartner สำหรับ Trends ในปี สองพันสิบห้า นั้นมีอยู่ สิบ เทคโนโลยีที่น่าจับตามองนะครับ เริ่มต้นกันด้วย Computing Everywhere ซึ่งเป็นเทคโนโลยีตัวแรกที่ Gartner พูดถึงครับ โดยเรียกได้ง่ายว่าเป็นการประมวลได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเอง แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เนื่องมาจากการเผยแพร่กระจายของอุปกรณ์โมบาย ซึ่งการกระจายและเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งนั้นจะทำให้โทรศัพท์และอุปกรณ์พกพานั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งแวดล้อมของการประมวลผลที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกที่ทุกเวลานั่นเอง ตัวที่สอง Gartner กล่าวถึงนั่นก็คือ The Internet of Things ด้วย Data Stream และบริการต่างๆในปัจจุบันที่กลายเป็นรูปแบบของดิจิทัลนะฮะทำให้เกิดการใช้งานใน สี่ รูปแบบใหญ่ๆขึ้น นั่นก็คือ Manage Monetize Operate และ Extend ซึ่งรูปแบบทั้ง สี่ นั้นจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในรูปแบบของอินเทอร์เน็ตต่างๆได้มากมาย และสำหรับองค์กรหรือบริษัทนั้นไม่ควรจำกัดแนวคิด The Internet of Things ให้ประกอบไปด้วยสินทรัพย์และอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ แต่สามารถยกระดับไปสู่รูปแบบพื้นฐานทั้ง สี่ เรื่องได้นั่นเอง ทรี ดี Printing นะครับเป็นเทคโนโลยีตัวที่ สาม ที่ Gartner กล่าวถึงครับ โดยอัตราการเติบโตของการสั่งซื้อเครื่อง ทรี ดี Printing ทั่วโลกนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก ซึ่งจะกลายเป็น สอง เท่า ทรี ดี Printing จะก้าวสู่จุดสูงสุดใน สาม ปีข้างหน้า โดยการใช้งานภาคอุตสาหกรรมจะขยายตัวอย่างมาก รวมไปถึงชีวอนามัยและการประยุกต์ใช้ในกลุ่มผู้บริโภค จะเริ่มออกมาให้ได้เห็นกันมากขึ้น ตัวที่ สี่ ครับ Gartner ชี้ว่าเป็นเทคโนโลยีดาวรุ่งในปี สองพันสิบห้า นั่นเองก็คือ Analytics นั่นเอง โดยตัว Analytics นั้นจะเป็นศูนย์กลางที่รวบรวมปริมาณข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการฝังตัวที่เพิ่มมากขึ้น และเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วทำการวิเคราะห์ผลลัพธ์ออกมา ด้วยเหตุนี้ Analytics นั้นจะเป็นเครื่องมือที่ฝังตัวอยู่ทั่วไป ซึ่งไม่อาจจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเอง นี่คือ สี่ อันดับเท่านั้นจากทั้งหมด สิบ อันดับ Trends ของเทคโนโลยีในปี สองพันสิบห้า จาก Gartner สัปดาห์หน้านั้นเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังใน หก อันดับที่เหลือครับ และหลายคนนั้นเฝ้ารอคอยการเปลี่ยนผ่านพัฒนาจาก สามจี ก้าวเข้าสู่ สี่จี วันนี้เรามีข่าวดีครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ True Move H สามผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของประเทศไทย จับมือร่วมกันแถลงข่าว เพื่อที่จะแสดงจุดยืนเกี่ยวกับการจัดการการประมูลคลื่นความถี่ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับเทคโนโลยี สี่จี ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ ข้อเสนอหลักที่ผู้ให้บริการทั้ง สาม นั้นเห็นตรงกันนั่นก็คือการประมูลคลื่นความถี่ควรจะนำมาทั้งคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่เหลืออยู่นั่นเอง และคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ จำนวน ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่ทาง ดี แท็ก แสดงความจำนงในการคืนคลื่นความถี่เพื่อนำไปประมูลร่วมกัน บริการ สี่จี นั้นยังควรจะรวมไปถึงคลื่นในย่านความถี่ต่ำ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ด้วย เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากความถี่ที่ว่าง โดยช่วงคลื่นที่ควรประมูล ควรจะเป็นช่วง สองคูณห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือ สองคูณสิบ เมกะเฮิรตซ์ เพราะว่าในเชิงเทคนิคแล้วเป็นช่วงคลื่นที่มีความเหมาะสมนั่นเอง ซึ่งทั้งสามผู้ให้บริการระบุว่าการประมูล สี่จี นั้นเป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศไทยในหลายมิติ รวมถึงเป็นการสร้างโครงข่ายพื้นฐานทางโทรคมนาคมของประเทศ รวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตนั่นเอง โดยประสบการณ์ร่วมกับทางททบ ห้า ในการผลิตรายการอย่างยาวนานเป็นเวลากว่า สิบแปด ปี ที่ไม่ว่าจะเป็นรายการ ไอ อี โชว์ ดอท คอม ไอ อี Metropolis และ Cyber City ซึ่งวันนี้ Cyber City ของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ ไอ ที ระดับประเทศ และยังเป็นผู้นำด้านการคิดและผลิตคอนเทนต์สื่อโทรทัศน์ด้านเทคโนโลยีแบบครบวงจร ที่มีผลงานมาแล้วมากมาย เราคือผู้เชี่ยวชาญในการ Connect ผู้ชมด้วยคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์
ไซเบอร์ซิตี้ ดิจิทัลไลฟ์
โดย Cyber City จะพัฒนาไปพร้อมกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและ Digital Lifestyle Cyber City จะเจาะกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน ที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Digital Native คือกลุ่มสายพันธุ์ดิจิทัลที่ชอบเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มพูนประสบการณ์ผ่านสื่อเทคโนโลยี Digital Society ร่วมกันเผยแพร่ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปสู่ประชาชนอย่างทั่วถึง ช่วยแก้ปัญหาช่องว่างทางสังคม รวมทั้งยังเป็นแรงกระตุ้นให้เยาวชนรู้จักใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่อย่างถูกต้อง Digital Economy การพัฒนาคิดค้นและนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในภาคอุตสาหกรรมและหน่วยงานราชการของไทยอย่างมีประสิทธิภาพทัดเทียมต่างประเทศ นอกจากนั้น Cyber City พร้อมอัปเดตทุกนวัตกรรมและเทคโนโลยีทั้งในและต่างประเทศ ด้วยประสบการณ์และทีมงานมืออาชีพในการสร้างคอนเทนต์มาอย่างยาวนาน เราพร้อมก้าวสู่ Digital Economy Digital Thailand เตรียมพบกับ Cyber City รูปแบบใหม่เร็วๆนี้ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อครับ
เฮ้ยพี่แท็บเล่นอะไรเนี่ย เปิด Google YouTube อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเนี่ยกำลังลองเล่นอะไรสนุกสนุกใจเย็นๆดิเปิด
เหรอ
Google ทำอะไรฮะ
เออ search หาข้อมูลครับ
แล้ว YouTube ล่ะฮะ
เออ search หาคลิปวิดีโอครับ
จริงๆ นอกจากการ search แล้วเนี่ยเรายังสามารถเล่นอะไรสนุกๆกับมันได้ด้วย
ครับผม โอ
เอ้ อ เพราะว่าเขาแอบฝังโปรแกรมแปลกๆเอาไว้ในทั้ง
ครับ
Google แล้วก็ทั้งใน
อืม
YouTube
สนับสนุนโดย คอมทูเดย์ นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
Business Plus Magazine, Print and Digital.
เฮ้ยพี่แท็บเล่นอะไรเนี่ย เปิด Google YouTube อยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเนี่ยกำลังลองเล่นอะไรสนุกสนุกใจเย็นๆดิ
เหรอเอ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวค่อยมาเล่น เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อ้าว จริงป่ะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนฮะเข้าสู่ช่วงของ Digital Geek
เดี๋ยว
ผมดีจีจากจักรจี้ครับ
อืม ครับผมแล้วผมดีจีแท็บจาก คอมทูเดย์ ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะพี่แท็บดู
ครับ
เหมือนกับอยากจะเล่นเกมอะไรสักอย่างใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ วันนี้เราจะมาสร้างแลนด์มาร์กกัน
สร้างแลนด์มาร์คไปเลยเรามาสร้างแลนด์มาร์คกันไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่เหรอเห็นช่วงนี้เขากำลังฮิตฮิตกัน
เกมนี้เขา เกมฮิตเราไม่ต้องนำเสนอหรอกเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยทราบดีอยู่แล้ว
อ๋อ เราจะเล่นเกมเก่าๆที่เขาไม่ฮิตกันแล้ว
ใช่นั่นก็คือ Tetris นั่นเองครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอเข้าเรื่องวันนี้ดีกว่านะเห็นเมื่อกี้พี่แท็บเนี่ยลองเปิดเปิด
ครับ
Google YouTube เล่นดูใช่ไหม
อ่าใช่
มันมีอะไรฮะพี่แท็บฮะ
ปกติเปิด Google ทำอะไรฮะ
เอ่อ search หาข้อมูลครับ
และ YouTube ล่ะฮะ
เอ่อ search หาคลิปวิดีโอครับ
search หาทุกอย่างเลย
ใช่ก็มันเป็น Search Engine ไงอย่าง YouTube ก็คือเป็นคลังรวมคลิปวิดีโอ
อ่าใช่ ถูกต้อง
อย่าง Google ก็เป็นตัว
ใช่
web base ที่มันรวบรวมเว็บไว้จากหลายเออเออนอกจากเว็บมีรูปภาพอีกมีแผนที่อีกนะ
คลังรวมทุกอย่างเลย มีมีรูปภาพมีทุกอย่างเลย แต่ว่าจริงๆ
อืม
นอกจากการ search แล้วเนี่ยเรายังสามารถเล่นอะไรสนุกๆกับมันได้ด้วย
ครับผม โอ้
เออ เพราะว่าเขาแอบฝังโปรแกรมแปลกๆเอาไว้ในทั้ง
ครับ
Google แล้วก็ทั้งใน
อืม
YouTube จริงๆมีหลายหลายตัวมากเลย
ครับ อือฮึคือผมอ่ะรู้แค่ตัว
เนอะ
Google
ครับ
อ่าเพราะว่าอย่าง Google เองเนี่ยเวลาเราพิมพ์บน Search Bar ใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจจะพิมพ์ข้อความในการที่เราต้องการหา keyword ในการหา
อ่า ปกติเราก็พิมพ์ข้อความอยากจะรู้คำศัพท์อะไรเราก็พิมพ์ลงไป
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยอยากจะนำเสนอเพื่อนๆดูถ้าเกิดเราลองพิมพ์คำว่า Zerg Rush
Zerg Rush แปลว่าอะไรฮะ
ใช่ Zerg นี่ก็คือตัวเผ่าในเกม StarCraft ครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆมันมาจากเกม StarCraft
อ๋อ
แล้วแล้วไอ้โค้ดเนี่ยมันคือเหมือนกับอ่าไอตัวต้องย้อนกลับไปเกม StarCraft นิดนึงมันจะมีสามเผ่าเผ่า
ครับ
Zerg นี่เป็นเผ่าสัตว์ประหลาด
อ่ะเอเลี่ยน
และจะและเน้นความเร็วฮะและชอบฉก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 อ่าแล้วมันจะมี
ครับ เอ อ
keyword ว่า Zerg Rush เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่า Zerg Rush ลงไปนะฮะในตัว
ครับ
Search Bar ของ Google
เออ
มันก็จะกลายเป็นเกมให้เราไล่ยิงตัว O ครับ
ไล่ยิงตัว O
ใช
ก็คือไล่คลิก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 ตามตัว O
่ ใช่ไล่คลิกคลิกคลิกไปสนุกสนานกันไปเพลิดเพลินไง
เออ ไอ้คลิก
ครับ
เลขศูนย์เนี่ยแล้วยังมีอะไรอีกไหมฮะ
ครับผมมีอีกฮะถ้าเกิดเราลองพิมพ์คำว่า tilt T I L T
อ่าทิว
หน้าหน้าจอจะเอียงครับ
หน้าจอจะเอียง
ใช่
อ้าว แล้วอย่างนี้เราเอียงเองไม่ได้เหรอ
แล้ว เออแล้วจะเอียงเองทำไมครับพี่แจ๊บครับ
เอ้า
เผื่อเราไว้แกล้งเพื่อนไงสมมติว่าเฮ้ยแบบเป็นสาวเงี้ยเรากำลังจีบอยู่หาลูกเล่นอยู่เฮ้ยนี่เธอรู้เปล่า
ครับ โอ้ถ้าแกล้งขนาดนี้ผมว่าจีบไม่ติดแล้วล่ะ
อ่ะทำไมล่ะครับเฮ้ยมันดูตกใจไงดูแบบโอ้โหตื่นเต้นแบบเลือดสูบฉีดอ่ะยังเหลืออีกหนึ่ง
เออ
keyword นะฮะนั่นก็คือ do a barrel roll ครับพอพิมพ์ไปหน้าจอจะหมุนได้เหมือนถังครับ
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือหมุน
อ่า
คราวนี้ คราวนี้สาวยิ่งจำได้ใหญ่เลย
ใช่ครับ <laughs> แบบโอ้โหฉันจะเกลียดเธอจริงๆทำเครื่องเขาพังเนี่ย
อ่ะแล้วมันจะหยุดไหมมันจะหยุดไหม
มันจะหยุดสิครับ
หยุดใช่ไหมอ๋อ
หยุดครับถ้าไม่หยุดเนี่ยนะฮะเราก็คงไม่รู้ทำไงต่อไปแล้วนะฮะ กด Escape มันจะหยุดหรือเปล่าวะหรือว่าต้องกดปิดเลยนะฮะอันนี้คือในส่วนของ
<laughs> เออ นะ
Google คือ Google เนี่ยเขาคงอยากจะสร้างลูกเล่นให้เราลองพิมพ์เข้าไปแล้วก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมเพราะถ้าเกิดให้เรา
ครับ เออ
search ค้นหาแต่พวก keyword มันน่าเบื่อ
มันก็จะน่าเบื่อ
อืมนะฮะ
นะฮะทีนี้มาดู YouTube บ้าง YouTube นี่ก็เป็นของ
YouTube มีอะไรครับ
Google เหมือนกัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าปกติเราก็
ใช่ครับ
search เป็นคำวิดีโออะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่าคลิปอะไรที่เราอยากจะรู้
อืม ใช่ครับ อะไรบ้างครับพี่แท็บครับปกติ search หาคลิปอะไรครับใน YouTube ครับ
ก็พวกมิวสิกวิดีโอต่างๆเออ
อ๋อ
อะไรรายการย้อนหลงย้อนหลัง
อ๋อ
เออ Tech ที วี อะไรอย่างเงี้ย Digital Geek เงี้ยเราก็
อ๋อ
search ไป
แล้วก็กดไป subscribe Tech ที วี Thailand
อ่าถูกต้องแหม
<laughs> อ่ะแล้วมีอะไร YouTube
แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังสามารถมีลูกเล่นเหมือนกันเหมือนกับของ Google เลยนะครับเราสามารถเอ่อ
ฮะ ครับ ครับผม
search หาคำว่า
อืม
use the force look
โอ้นี่มันเอ่อ Star Wars
เออ
ใช้พลัง
ใช่
Force
หน้าจอเราก็จะสั่นงึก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 
ครับผมอ่ะแล้วที่สำคัญคืออันนี้ถ้าเกิดเราพูดแบบ Google เนี่ยก็คงไม่ใช่เพราะจริงแล้วมีเรื่องของ
ครับ
Facebook มาด้วยใช่ไหมครับพี่แจ๊บฮะ
อ้าวใช่แล้วอันนี้นี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบมากๆโดยเฉพาะคนที่ทำงานในออฟฟิศ
เออ ชอบอะอะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ Facebook เนี่ย
ออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบให้พนักงานเล่น Facebook ถูกต้องไหมครับ
อ้าวแน่นอนนี่มันเวลางานคุณจะเอาเวลางานมาเล่น
อ่า
Facebook ได้ไง
แต่ว่าแต่ว่าผมมีทิปเทคนิคครับ
ยังไง
ที่จะช่วยให้คุณสามารถเล่น Facebook ในเวลางานได้แบบเนียน
คือเขาจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราเล่น Facebook อยู่
ๆดูยากมากครับ
เหรอฮะแล้วมันเป็นยังไงครับพี่แจ๊บเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ เอ้านี่เลยเข้าไปที่เว็บนี้เลยครับ hardly work dot in
ครับ อืม
เนี่ยเว็บนี้เนี่ย
ฮาร์ลีวูด อืม
มันจะให้เรา sign in Facebook เข้าไปนะครับอันนี้ปลอดภัยปลอดภัยสามารถที่จะล็อกอิน
ครับ
Facebook เข้าไปได้เลย
ครับ
เสร็จแล้วมันจะแสดงหน้าจอ Facebook เราในรูปแบบของ
ครับ
Excel ครับ
เฮ้ย Microsoft Excel อะนะ
Excel เป็นตารางตารางเลยเป็นตารางตารางอ่าใช่
เหรอ มีหัวโปรแกรมอะไรมาให้ด้วยป่ะเมนูเมนู
มีหัวโปรแกรมมี toolbar มี save มีอะไรต่างๆเหมือนกับเหมือนกับ
เฮ้ย
Excel เลย
แล้วเวลาเราเห็น Facebook เราเห็นเป็นไงครับ
อ้าวเราก็จะเห็นในคอลัมน์ของแต่ละคอลัมน์ใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นเวลาเห็นอะไรต่างๆเห็นสิ่งที่เพื่อนๆโพสต์ใน
ครับ
New Feed ของเรา
ครับผม
สามารถเลือก New Feed สามารถเลือกโปรไฟล์ของเราสามารถเลือก search หาโปรไฟล์ของใครก็ได้
เฮ้ยเลือกได้ด้วย เฮ้ย
รวมถึงสามารถมีปุ่มไลค์อยู่ด้านหลังปุ่มคอมเมนต์อยู่ด้านหลังด้วย
แล้ว ก็ยังกดไลค์ได้อยู่ด้วย
กดไลค์ได้ครับ
คอมเมนต์ได้ด้วย
อ่าดูได้ด้วยว่าใครคอมเมนต์อะไรไว้ในรูปนั้นกดดูรูปก็ได้
โอ้โห อ้าวรูปก็ขึ้นอยู่ในตารางกันเลยใช่ไหมฮะ
อ่ารูปจะยังไม่ขึ้นครับมันจะเป็นตารางเปล่าๆเพื่อความเนียนแล้วเราสามารถกดดูรูปได้ภายหลัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถเล่น
เฮ้ย
Facebook ได้ทั้งวันโดยที่เจ้านายไม่บ่น
ครับ ครับผม
ครับแต่ถ้างานไม่เดินนี่เจ้านายก็อาจจะอาจจะไล่ออกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างพอดีก็แล้วกัน
นะฮะ ครับ ใช่นะฮะเพราะจริงๆแล้วโปรแกรมนี้ตัวเว็บนี้เนี่ยพี่แท็บก็เข้าทุกวันมาสามปีแล้วนะฮะ
นะครับ อ๋อไม่ครับผมเล่นเปิดเผยครับ
เอาเล่นหมดเลยโอ้โห
ผมเล่นเปิดเผยครับ
โอ้ดีมากครับผมเวลางานแปดชั่วโมงพี่แท็บเล่น Facebook สักเจ็ดชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่ครับผมก็เปิด Facebook ในแฟนเพจของรายการเนี่ยครับเพื่อมอนิเตอร์ว่ามีใครเข้ามาถามอะไรเราหรือเปล่า
โอ้ โอ้
Twitter ก็เปิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนนะครับสามารถที่จะเข้ามาสอบถามเราได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราได้เลย
ครับผม ครับ ถูกต้องรวมไปถึงฮะรับชมย้อนหลังได้นะฮะที่ Techtvthailand ด้วยนะครับ
ครับ
นับถอยหลังสู่ความเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบในปี สองพันสิบห้า กับผมจอห์น รัตนเวโรจน์ ร่วมกันอัปเดตเทรนด์ของเทคโนโลยีสำหรับงาน ไอ ที Expo ระดับโลก ซี อี เอส สองพันสิบห้า เร็วๆนี้ ช่วงหน้าใครที่ชอบท่องเที่ยวพลาดไม่ได้
งามเจ้างามเบ่งบานสงบสดใส
กับภาพสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ สักครู่เดียว
สายลมโบกพัดพลิ้วลิ้วลมล้อโอนเอ็นไหว บ่เคยสิมีผู้ใดใสมารบกวน
สนับสนุนโดย ไอ ที City The ไอ ที Superstore เงินได้ฝากสลากได้ลุ้นทองกว่า สามร้อยยี่สิบ รางวัล รวมกว่า สิบ ล้านบาท โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ยังคงต่อเนื่องกับเก่งนะคะ นานๆทีจะได้พาทุกคนออกมาท่องเที่ยวหาอากาศหนาวๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นยังไม่รีบกลับกรุงเทพค่ะ ขอมาเอาใจคนที่ชอบชีวิตท้องถิ่นสัมผัสความเป็นธรรมชาติริมแม่น้ำโขงกันก่อน ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วตามเก่งมาเลยค่ะ ที่นี่ก็คือเชียงคานนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงได้เคยมาสัมผัสกับบรรยากาศของที่นี่กันบ้างแล้ว แต่เก่งว่าที่นี่ยังมีมนต์เสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องเดินทางมาที่นี่กัน แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีบ้านเรือนหรือว่าอาคารต่างๆ ถูกดัดมาทำเป็นโรงแรมเกสต์เฮาส์ ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกกันไปเยอะแล้ว แต่ความเป็นเชียงคานก็ยังคงอยู่นะคะ อย่างพวกวัฒนธรรมของการตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้าแบบเมืองหลวงพระบาง ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่เหมือนเคย แม้ว่าตอนที่เราไปฝนจะตกลงมาสักหน่อยในช่วงเช้า แต่เราก็ยังโชคดีที่ได้เห็นภาพนั้นอยู่ค่ะ
ดอกไม้งามยามเช้าบานแล้วที่เชียงคาน งามเจ้างามเบ่งบานสงบสดใส สายลมโบกพัดพลิ้วลิ้วลมล้อโอนเอ็นไหว บ่เคยสิมีผู้ใดใสมารบกวน
เราเดินทางออกจากเชียงคานไปที่หมู่บ้านวัฒนธรรมบ้านไทยดำกันต่อนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลด้านวัฒนธรรม และก็วิถีชีวิต รวมทั้งประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนชาวไทยดำบ้านป่าหนาดจังหวัดเลย และวันนี้ที่เราเดินทางไปเราก็ได้เจอกับลูกหลานของชาวไทยดำที่กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจแทนจริงๆเลยค่ะ
ก็ว่าลาว แต่ว่าเฮาก็บ่เคยลืมโต เศร้าว่าเฮามันเป็นลาวโส ที่เอ็ดซิเลบ่มีใครฮู้จักเฮา พอมาดิ้นรนในเส้นทางนักสู้ ก็เลยบ่เคยมีใครฮู้จักเฮา เฮาเฮาเฮา เฮาเป็นลาวโส ว่าซื้อกันเลย ไอเอ็มปีนอ ลุงป่าอาวอา ร่ำรวยกันแล้วว่าก็อย่าลืมกัน ร่ำรวยกันแล้วว่าก็อย่าลืม
วันนี้การเดินทางของเก่งต้องจบลงเพียงแค่นี้แล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าชีวิตคือการเดินทาง การได้ออกมาข้างนอกสัมผัสกับความเป็นจริงบนโลกใบนี้ และก็อย่าลืมที่จะร่วมสร้างความงดงามคืนสู่ธรรมชาติ ให้กลับมาอยู่กับทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ
ปิดฉากลงอย่างงดงามและยิ่งใหญ่ครับสำหรับ sport entertainment อย่างไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาณเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์กรุงเทพ ซึ่งนักมวยที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ก็จะต้องชิงชัยเพื่อลุ้นตำแหน่งแชมป์ชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร และแน่นอนครับ นักมวยทั้งสองคนที่จะลงชิงชัยเพื่อสู้ศึกครั้งนี้ ยอดแสนไกลแฟร์เทคและไซโยกพุ่มพันม่วง ซึ่งทั้งสองก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไม่มีที่ติทีเดียวครับ สุดยอดจริงๆ นักกีฬาไทยของเรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชิ นากากาวะประธานบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในวันชิงชนะเลิศของไทยไฟท์ประจำปี สองพันสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราอยู่กับสองแชมป์นะคะ คุณไซโยกกับคุณยอดแสนไกล อยากให้ท่านประธานนะคะ กล่าวแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนทั้งสองในวันนี้ค่ะ
ไซโยโยเซนไกรสองคนนะครับ ขอแสดงความยินดี <laughs> 本当におめでとうございます。えー、我々いすゞはにじゅうごねんかんライフあの、ムエタイを応援してきました。
ค่ะวันนี้ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนทั้งสองท่านนะคะ คุณไซโยก และคุณยอดแสนไกลอย่างจริงใจนะคะท่านประธานบอกว่าอีซูซุนั้นสนับสนุนมวยไทยโดยการจัดศึกอีซูซุคัพมาติดต่อกัน ยี่สิบห้า ปีแล้ว และสนับสนุนไทยไฟท์ติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า ปีหน้าเรายังคงมุ่งมั่นจะสนับสนุนไทยไฟท์ต่อเป็นปีที่ หก อยากให้ทุกท่านติดตามชมไทยไฟท์ประจำปี สองพันสิบห้า ในปีหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณท่านประธานแล้วขอแสดงความยินดีกับคุณไซโยกและคุณยอดแสนไกลด้วยนะคะสำหรับการเป็นแชมเปี้ยนไทยไฟท์ในปีนี้ค่ะ
แสดงความยินดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
รู้สึกดีใจครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ซ้อมเต็มที่ครับหัวหน้าผมคุมเต็มที่แล้วก็เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะก็กะจะว่าน็อกให้ได้เร็วที่สุดแล้วครับเป็นจังหวะของมันครับ
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อีซูซุแล้วก็พี่มกครับนกทองทิ้งครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่มีถึงทุกวันนี้ครับ
ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ และติดตามกิจกรรมของไทยไฟท์ สองพันสิบห้า กันได้ใหม่เร็วๆนี้ครับ
ใหม่ Isuzu D-Max X Series หมดเวลาสำหรับรายการ Cyber City เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านั้น Cyber City นั้นจะกลับมาพร้อมกับกระแสเทรนด์ในโลกดิจิทัลภายในงาน ไอ ที ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง ซี อี เอส สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นที่ Las Vegas สหรัฐอเมริกา ในขณะที่พูดอยู่นี้นะครับ ผมอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว สามารถติดตามได้บนโซเชียลมีเดียทั้งหมดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพื่อเป็น trendsetter ของคนไทยในปี สองพันสิบห้า ส่วนผมลาไปก่อน สวัสดีครับ นับถอยหลังสู่ความเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบในปี สองพันสิบห้า กับผมจอห์นรัตนเวโรจน์ ร่วมกันอัปเดตเทรนด์ของเทคโนโลยีสำหรับงาน ไอ ที Expo ระดับโลก ซี อี เอส สองพันสิบห้า เร็วๆนี้